มาดูกันนะฮะว่า collaboration ระหว่าง ake ake กับ Hermes จะเป็นอย่างไร สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะ แล้วก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ BagBoy Channel เช่นเดิมนะฮะ แล้วก็มาพบกับเอกอีกเช่นเคยใน อี พี นี้นะครับ อย่างที่ต้นคลิปบอกไว้เลยนะครับ เอกจะมาโชว์ collaboration ระหว่างเอกเอกนะฮะ ซึ่งเป็นแบรนด์เครื่องประดับสัญชาติไทยที่ได้รับการออกแบบแล้วก็ผลิตโดยเอกเองนะครับผมกับแบรนด์สัญชาติฝรั่งเศสอย่าง Hermes ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานมามากกว่า หนึ่งร้อย ปี มาดูกันนะฮะว่า collaboration นี้จะออกมาเป็นอย่างไร แต่ก่อนจะเข้าไปชมนะฮะเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กด subscribe ให้กับช่องของเอกนะครับ ช่วยกดให้เอกด้วยนะฮะ โดยการกดเจ้าปุ่ม subscribe ตรงนี้เลยนะครับผม แล้วก็เจ้ากระดิ่งข้างๆกันด้วยนะฮะ เพื่อให้ YouTube เตือนสำหรับคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันเลยครับผม ก่อนอื่นนะฮะเอกต้องชี้แจงว่าไอ้คำว่า collaboration ที่เอกหมายถึงนะฮะ มันไม่ได้เป็น official collaboration นะฮะ แต่มันเป็นการ cross กันหรือว่าเป็นการมาเจอกันมา mix กันมา match กันนั่นเองนะฮะ เรามาดูกันว่าเครื่องเงินเนี่ยจะสามารถไป accessorize หรือว่าไปตกแต่งกระเป๋าหนังได้อย่างไร และสามารถเพิ่มมิติสร้างลุคที่โดดเด่นได้อย่างไร ไปดูกันเลยนะครับสำหรับ collaboration แรกนะฮะก็คือนี่เลยครับ นาฬิกา Apple Watch นั่นเองนะครับผมซึ่งแน่นอน Apple Watch เนี่ยเขาเป็น collaboration อยู่แล้วระหว่าง Apple แล้วก็ Hermes นะฮะโดยที่เขาก็จะนำ Apple Watch ที่หน้าตาปกติเนี่ยแหละครับเพียงแต่ว่าบริเวณหน้าปัดเนี่ยนะฮะ ข้างบนเขาก็จะมีโลโก้ของ Hermes Paris นั่นเองนะครับ ซึ่งบ่งบอกว่าเจ้านาฬิกานี้เป็นนาฬิกา Apple Watch Hermes Edition นั่นเองนะครับผม แต่ถามว่าแล้วมา collab กับเอกเอกได้อย่างไร ก็นี่เลยครับผม เอกเนี่ยได้ทำเจ้า Initial Name Tag เนี่ยนะฮะ ซึ่งก็เป็นชื่อเล่นของเอกนะครับ ake นั่นเองนะครับ ในตัวอักษรที่เป็นสไตล์แนวกอธิกนิดนึงนะครับ ก็จะเป็น feel ยุคกลางดู fierce fierce นิดนึงนะครับผม เจ้า Initial Name Tag เนี่ยนะครับทำมาจากเงินแท้นะครับผม แต่ว่าไปทำสีดำโดยการชุบ Black Rhodium นั่นเองนะครับ เราสามารถเอามาตกแต่งกับ Apple Watch โดยการที่เราเนี่ยครับสอดเจ้า Name Tag ตัวนี้นะครับผมเข้าไปที่สาย ในลักษณะแบบนี้นั่นเองครับ สามารถตกแต่ง Apple Watch Hermes Edition แบบนี้นะฮะ ก็ให้สีดำที่ตัดกับสายสีส้มอันเป็นเอกลักษณ์ของ Apple Watch Hermes Edition แบบนี้นะครับ แต่นอกเหนือจากการเอามาประดับบน Apple Watch แบบนี้นะฮะ ไอ้เจ้า name tag อันนี้นะครับผมก็ยังสามารถมาประดับนาฬิกา Hermes รุ่นอื่นๆ อย่างเช่น รุ่นนี้เลยนะครับผมรุ่นนี้นะฮะซึ่งก็เป็นอ้าวผิดด้าน ซึ่งนาฬิการุ่นนี้นะครับชื่อรุ่นว่า H hour นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นนาฬิการุ่นที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากของ Hermes นะครับ เพราะว่าเจ้าหน้าปัดเขาเนี่ยนะครับเป็นรูปตัว H แบบนี้นั่นเองนะครับ ก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับผม เราสามารถเอาเจ้า name tag ชิ้นนี้นะครับผมสอดเข้าไปที่สายได้เช่นกันนะครับ และเมื่อสอดแล้วนะครับ หน้าตาก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ครับผมก็คือเราจะเห็นนาฬิกาแล้วก็บริเวณสายด้านล่างเนี่ยก็จะประดับด้วย name tag ซึ่งเป็นชื่อเล่นของ A ก็คือ ake แบบนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งลุคนี้ก็จะดูแบบ Men in Black นิดนึงนะฮะเพราะว่าทั้งสายทั้งหน้าปัดรวมถึงเจ้า name tag เนี่ยก็เป็นสีดำล้วนก็จะมีความขรึมเป็นอีกลุคหนึ่งได้นั่นเองครับผมนะครับเราไปดูกันที่ตัวอย่างที่ สอง กันเลยครับ ว่าเราจะทำอะไรได้บ้าง อย่างที่สองนะฮะก็คือเอกมีเจ้าสร้อยนี้นะครับ ซึ่งเป็นสร้อย Classic Chain Necklace ของเอกเอกนั่นเองนะครับ ซึ่งเอกก็จะมีห้อยเจ้า Prophet Caliber ซึ่งเป็นจี้ดาบกางเขนนะฮะอยู่ด้านล่างด้วยนะครับ ซึ่งสร้อยเนี้ยปกติเราก็จะใส่เป็นสร้อยแบบนี้นะครับผม แต่ถามว่าแล้วเราสามารถเอาสร้อยเส้นนี้นะฮะมา collab หรือว่ามา mix and match กับชิ้นงานของ Hermes อย่างไร ไปดูกันเลยนะฮะ นี่นะครับเอกมีนี่เลยครับผมเป็นกระเป๋าสตางค์รุ่น Kelly Wallet นะฮะซึ่งรุ่นนี้นะฮะก็เป็นกระเป๋าสตางค์ที่เอกเคยรีวิวมาแล้วนะครับผมถ้าเพื่อนๆ คนไหนยังไม่ได้ไปดูรีวิวที่เอกรีวิวเกี่ยวกับกระเป๋าสตางค์ใบยาวก็กดดูตรงลิงก์นี้ได้เลยนะครับผมสำหรับกระเป๋าชิ้นนี้นะฮะเมื่อเราเปิดนะครับผมเราสามารถเอา สายสร้อยนี้นะครับใส่ไว้ในตรงด้านในของฝากระเป๋าแบบนี้นะครับผมแล้วเราก็ปิดฝา เพื่อล็อกสายโซ่นั่นเองนะครับ เราก็จะได้นี่แหละครับเป็นกระเป๋า แบบมีสายสะพายที่ทำมาจากโซ่เงินนั่นเองนะครับผมซึ่งเอกก็จะเอาไอ้เจ้า Prophet Caliber Pendant นะครับหรือว่าจี้ดาบเนี่ยไว้ด้านข้างเพื่อโชว์ไว้ด้วยนะครับผมก็จะได้ลุคอีกลุคหนึ่งด้วยนะฮะกระเป๋านี้นะฮะความยาวอาจจะไม่สูงมากนะครับถ้าเป็นผู้หญิงนะครับอาจจะสามารถสะพายแบบสะพายข้างแบบนี้ได้เป็นเหมือน evening bag นะครับผมแต่ถ้าเป็นผู้ชายนะครับความยาวประมาณนี้นะฮะสามารถ เอาขึ้นไหล่นะครับผมแล้วก็ใช้เป็น body bag แบบนี้ได้นะฮะหรือว่า bum bag นั่นเองนะครับก็จะให้ลุคประมาณนี้นะฮะก็สามารถที่จะคาดอกไว้ได้นั่นเองครับผม แต่อีกมีทริคอีกนิดนึงนะฮะ เพราะว่าถ้ามันยังสั้นเกินไปแล้วเราอยากได้ยาวกว่านี้นะครับ เราสามารถที่จะต่อสายของสร้อยนี่นะฮะ เดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะครับ เราสามารถต่อสร้อยเข้ากับสร้อยข้อมือไปอีกนะครับผม แล้วก็สามารถเพิ่มความยาวได้นะครับ เดี๋ยวลองทำให้ดูนะฮะ อันนี้เป็นสร้อยข้อมือของเอกนะครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับ เอกเพิ่มความยาวตอนนี้แล้วนะครับ โดยมีเจ้าสร้อยข้อมืออยู่ด้านบน แล้วก็ด้านล่างเป็นสร้อยคอนะฮะ แล้วณตอนนี้เนี่ยเอกก็สามารถสะพายข้างได้แล้วนะครับผม เพิ่มความยาวของสายนะฮะ ให้กระเป๋าเนี่ยห้อยลงมาในตำแหน่งที่เหมาะสมได้เช่นกันนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการ collaboration นะฮะ แล้วแน่นอนว่าการทำแบบนี้ไม่มีใครเหมือนแน่นอน เอาละฮะ ต่อมาเอกจะมาโชว์ collaboration หรือว่าการ mix and match ในแบบสุดท้ายของวันนี้นะฮะ หรือว่าแบบที่ สาม นั่นเองนะครับ เอกจะ เอาเจ้าสร้อยเมื่อสักครู่นะครับ ก็คือสร้อยข้อมือนั่นเองนะครับ โดยที่สร้อยเส้นนี้นะฮะ จะเป็นสร้อยจาก chapter ที่ชื่อว่า The Forbidden Forest นะครับ ซึ่งเอกได้แรงบันดาลใจมาจากป่าต้องห้าม ที่มักจะอยู่ในวรรณกรรมในช่วงยุคกลางของทางยุโรปนั่นเองนะครับผม ซึ่งก็เอกเอาสร้อยเส้นนี้มาทำอะไรมาดูนะฮะ เอกมีทาดานี่นะฮะ เป็นกระเป๋าเบอร์อ๋อหล่นกระเป๋า Birkin ไซส์ สี่สิบ นะครับผม ใบนี้นะฮะ มาในสี Gris Tourelle นั่นเองนะครับ หรือว่าสีเทาอ่อนๆ นั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีที่เอกจะเอามา mix and match กับสร้อยเส้นนี้นะฮะ เอกจะเอามาทำเป็น bag charm ก็คือเอกจะเอามาประดับบนกระเป๋านั่นเองนะฮะ แต่ว่าเอกมี สอง สไตล์ด้วยกันนะครับผม ให้เป็นตัวอย่างว่าสามารถตกแต่งอย่างไรนะครับ อย่างแรกสุดเลยนะฮะ ก็คือเอกก็จะห้อยไว้ตรงกลางตรงนี้เลยนะฮะ โดยที่อาจจะต้องใช้เจ้ากุญแจนี่นะฮะช่วยนิดนึงนะครับ เพื่อคล้องระหว่างเจ้าตัว turn lock นี้นะครับ กับปลายสร้อยนั่นเองนะครับ จะคล้องสร้อยกับกุญแจนั่นเองนะครับผมเลยก็จะล็อก และเราก็จะสอดเจ้ากุญแจเนี่ยนะครับ เข้าตรงบริเวณ turn lock แบบนี้นั่นเองครับ แบบนี้นะฮะ แล้วเราก็จะห้อยสร้อยลักษณะแบบนี้ได้เลยครับผมก็จะ เป็น accessory ชิ้นหนึ่งนะครับ ที่สร้างความโดดเด่นให้กับกระเป๋าได้นั่นเองนะฮะ แต่แค่นี้ไม่พอนะฮะ เอกจะลองเอาเจ้าจี้ดาบเมื่อสักครู่นะครับ มาใส่ดู
หน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะ หรือว่าจะลองเอาสร้อยออกแล้วห้อยแค่จี้ดาบอย่างเดียวดูนะครับ
เอาสร้อยออกดูแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ก็จะมีแค่จี้ดาบอยู่ตรงกลางของกระเป๋านั่นเองนะฮะ วิธีนี้ก็สามารถตกแต่งเจ้ากระเป๋า Hermes Birkin นะฮะ ให้มีลุคที่ดูร็อกมากขึ้นนะฮะ มีความดุดัน fierce ในแบบฉบับของเอกเอกเลยครับผม หรือเรานะฮะก็สามารถนำเจ้าจี้ดาบนี่นะฮะห้อยตรงบริเวณที่คาดสายด้านหน้าตรงนี้นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปด้านบนแบบนี้ได้เลยนะครับผม อันนี้ก็จะให้ลุคอีกลุคหนึ่งที่ก็ดู Simple หน่อยนะฮะ แต่ว่าก็ยังแฝงไปด้วยความดุดัน และนอกจากการแขวนไว้อย่างนี้แล้วนะฮะ เราก็ยังสามารถเอาปลายสร้อยนี่นะฮะ คล้องกับบริเวณอะไหล่ตรงนี้นะครับ ที่ล็อกสายคาดด้านหน้านะครับ เสียบเข้าไปด้านบนอย่างนี้เลย และเราก็จะได้ลุคของชามห้อยกระเป๋าที่มีลักษณะเป็นโซ่อย่างนี้นะฮะ แล้วก็ห้อยข้ามมาตั้งแต่ตรงกลางของเธอล็อกนะครับ มาถึงด้านข้างแบบนี้เลยนะครับ ก็ ให้ลุคที่แฝงไปด้วยความดุดันนั่นเองครับผม เด็กลองเพิ่ม จี้เข้าไปด้วยอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ นี่นะครับก็จะเป็นตัวอย่างของการประดับตกแต่ง collaborate เล็กๆ ระหว่างแบรนด์เอกเอกกับแบรนด์ Hermes นั่นเองครับ เอาละเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ให้เอกทราบด้วยนะฮะว่า combination ที่เอกเอามา mix and match ให้ดูระหว่างเครื่องเงินของเอกเอกนะฮะกับ Hermes เนี่ยเป็นยังไง หรือว่าเพื่อนๆมีข้อเสนอแนะอย่างไรก็สามารถลงคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้เลยนะครับ แล้วเราก็มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะฮะเอกก็อยากให้เพื่อนๆลองกลับไปดูที่บ้านนะฮะว่าเรามี accessory ชิ้นไหนนะครับผมอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นเครื่องเงินของเอกเอกก็ได้นะฮะจะเป็นเครื่องเงินของแบรนด์อื่นๆที่เพื่อนๆมีอยู่นะฮะทำให้มันเกิดประโยชน์ขึ้นมามากกว่าแค่เป็นเครื่องประดับนะฮะเอามาประดับเจ้ากระเป๋าสุดที่รัก มาสร้าง collaboration ง่ายๆ แบบที่เอกทำในวันนี้กันเลยนะครับ หนูจะ collab กับป๊าป๊าลูก แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเครื่องเงินของเอกเอกเป็นพิเศษ หรือว่าชื่นชอบในเครื่องประดับเงินที่ inspire มาจากยุคกลางหรือว่า medieval era ของทางยุโรปนะฮะ ก็สามารถแวะเข้าไปชมที่ร้านของเอกนะครับ ที่เอกเอก Chapel ห้างสยามเซ็นเตอร์ชั้นหนึ่งได้เลยครับผม เอกขอแอบกระซิบนะฮะว่าถ้าบอกน้องๆที่ร้านนะฮะว่า เป็นแฟนคลับติดตามมาจาก BagBoy Channel ของเอกนะฮะ เอกมีส่วนลดพิเศษให้ด้วยครับผม โอเคนะฮะสำหรับวันนี้เอกก็ต้องขอตัวไปก่อน ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบในคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ BagBoy Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ หนูสวัสดีกล้องก่อนลูก ฟบัว หนูสวัสดีกล้องก่อน สวัสดีค่ะ